oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แฟนคลับมันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาศิลปินด้วยนะครับนึกออกไหมไอ้ผลงานเราก็เรื่องนึง happy ทุกครั้งเวลามีคนชมว่าอุ้ยแฟนคลับไบร์ทน่ารักจังไม่อายคนอ่ะเอ้ยแฟนคลับฉันเลิศนะใครๆก็รักแฟนคลับฉันอะไรเงี้ยถ้าคนรักเราแฟนคลับเราก็ happy เหมือนกันคนรักแฟนคลับเราเราก็ happy ผมเนี่ยนะสามีแห่งชาติไม่อยากจะเชื่อ
แล้วเป็นสามีแบบไหน
<laughs> ไม่รู้ไปถามสามีแบบไหนนะจะเป็นสามีแบบกะเลวกะล่านิดนึง <laughs> ก็ขอบคุณครับที่มองอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกภูมิใจแหละขอบคุณที่ชื่นชอบกันครับ
ถ้าแฟนคลับเรียกร้องมากๆเนี่ยจะไปสี่ภาคจริงเปล่า
เฮ้ยจริง อยากไปสนุกไหมล่ะเห็นไหมล่ะวันนี้สนุกจะตายก็เดี๋ยวมีถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกอยากไปเพราะมันดีสนุกมากผมก็สนุกแฟนๆก็
พูดถึงลุค
happy ไงต่างคนต่าง happy ก็ดีแล้ว
พูดถึงลุคเปิดตัวหน่อยนี่อยู่ๆก็ผมยาว
นี่เพราะว่ามันเป็นผมที่เราจะใช้ทำในละคร เรื่องถัดไปดวงใจจอมกระบี่ก็คือจะเป็นผมประมาณนี้แล้วก็สีอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยแอบเอามาให้ผู้โชคดีที่ได้มางานได้เห็นก่อนเป็นคนแรก
มีความ spoil look เนาะ
spoil look ก่อนเราต้องการตลาดนิดนึงไหม
เป็นไงบ้างกับลุคนี้
ก็ตึงหนังหัวนิดหน่อย <laughs> ตึงหนังหัวครับแต่ว่าก็เท่ดีเท่ดีก็เป็นเราก็ดีใจที่เขาในละครที่ยอมทำทรงนี้เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการแบบก้าวออกมาจากกรอบเดิมๆของละครอะไรอย่างนี้นะเราก็ดื้อกันสุดฤทธิ์แหละเอาให้ได้อะ <laughs> ไม่แต่มันดีจริงหลายคนก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ผู้ใหญ่เขาก็รับฟังแล้วก็ adapt ตามวัยรุ่นอย่างเรา
แล้วยังเป็นวันนี้แฟนคลับเขาน่ารักกับไบร์ทมากไหมในฐานะแฟน วันบันเทิง
ในฐานะแฟนก็ถือเป็นแฟนที่ดีครับถือว่าสอบผ่านใครก็ได้เลย300คนนี้นี่
ในแฟนคลับก็คือเป็นส่วนที่ support หนึ่งสำคัญ
โอ้โห support ใหญ่มาก support เขาเรียกว่ากำลังหลักเลยแหละไม่ใช่กำลังเสริมแล้วเป็นกำลังหลักเพราะว่ามันก็เป็นแฟนคลับมันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาศิลปินด้วยนะครับนึกออกไหมไอ้ผลงานเราก็เรื่องนึงแต่เรื่องแฟนคลับเราอย่างที่บอกผม happy ทุกครั้งเวลามีคนชมว่าอุ้ยแฟนคลับไบร์ทน่ารักจังเป็นระเบียบเรียบร้อยพูดรู้เรื่องไม่งอแงงี่เง่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจอ่ะไม่อายคนอ่ะเอ้ยแฟนคลับฉันเลิศนะใครๆก็รักแฟนคลับฉันอะไรเงี้ยเขาก็ถ้าคนรักเราแฟนคลับเราก็ happy เหมือนกันคนรักแฟนคลับเราเราก็ happy
ความพิเศษที่เอามาให้แฟนคลับในวันนี้คืออะไรพี่ไบร์ท
มันคือโชว์คือปกติเราไปอีเวนต์แล้วก็ร้องเพลง1เพลง2เพลงอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็จะมาเยอะเลยมาแบบหลายเพลงแบบ 7-8 เพลงแล้วก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็ถือว่าเป็นการใกล้ชิดที่ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำแบบนี้หรอกโจทย์คอนเซปต์วันนี้มันคือผมอยากใกล้ชิดกับพวกเขาอยากให้เราเป็นคนคนหนึ่งที่แตะต้องได้ไม่ใช่ศิลปินที่ untouchable ขนาดนั้นนะครับ
แล้วพอผลตอบรับมาหลายคนอยากแย่งกันหาบัตรแย่งกันจนได้มาครอบครองเนี่ยพวกอยากบอกอะไรพวกเขาบ้าง
โอ้ก็ขอบคุณมากๆที่ยอมแบบสู้รบปรบมือเหน็ดเหนื่อยเพื่อแย่งชิงบัตรใบนี้กันมานะครับก็ขอบคุณมากจริงๆมันมีผลต่อผมมากๆทั้งในเรื่องการงานผมแล้วก็สภาพจิตใจผมเรารู้สึกดีอะเวลาแบบเฮ้ยมีแต่คนอยากมาดูเราอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็อยากทำอีกเรื่อยๆครับผม
จริงๆกลัวแฟนคลับคนที่ไม่ได้มาจะน้อยใจไหมพี่ไบร์ท
กลัวน้อยใจไหมหรอไม่น้อยใจหรอกผมว่าแฟนคลับเขาผมเขาเข้าใจว่ามันก็ผมอธิบายไปแล้วว่าที่มันได้แค่นี้จริงๆครั้งแรกด้วยเขาว่าเข้าใจกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าอยากได้กันมากๆเรียกร้องบ่อยๆเดี๋ยวมันก็มีอีกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่าง ตามใจแฟนเห็นไหมชื่องาน อยู่แล้วครับ
แล้วมันแนบชิดแค่ไหนสำหรับวันนี้
ก็แนบชิดอะคืออย่างที่บอกมันคือแฟนกันอะมันแบบอยู่ใกล้กันแบบแตะตัวกันอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบแฟนคลับกับศิลปินวันนี้เราคือแฟนกันไม่ใช่แฟนคลับกับศิลปินครับ
ถึงเรื่อง
มีตื่นเต้นไหมเอ่ยสำหรับมีตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ยังครับแต่คิดว่าอีกสัก15 นาทีน่าจะเริ่มแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเอาคำตื่นเต้นโยนทิ้งไปก่อน
ถึงความใจบุญของเราเห็นบอกว่าชอบช่วยเหลือคน
ใช่ใช่คือผมก็ไม่ได้แบบโอ้โหทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เราแค่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเราก็แบบช่วยเขาเราลำบากเราก็ไม่ช่วยหรอกไม่ช่วยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแล้วเราก็อะไรแบ่งได้ก็แบ่งช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยครับแบบเช่นแบบพี่ๆไรเดอร์หรือว่าแท็กซี่อะไรเงี้ยที่เราใช้บริการเราก็พยายามแบบให้เขา แบบให้กำลังใจเขาเพราะช่วงนี้น้ำก็ท่วมโควิดอีกอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ200-300มันไม่ลำบากเราแต่มันอาจจะทำให้เขาอิ่มไปอีกมื้อก็ได้อะไรเงี้ย
นี่ตั้งแต่มีออกข่าวเป็นคนใจบุญนี้มี DM เข้ามาขอความช่วยเหลือบ้าง
มีตั้งแต่ยังไม่ออกข่าวแล้วครับ
<laughs> เจอรูปแบบไหนบ้าง
<laughs> มีเยอะมาก เจอก็คือจะมาแบบขอความช่วยเหลือเขาจะส่งรูปแบบรูปบ้านรูปคนแก่รูปอะไรงี้มาอะไรเงี้ยซึ่งเราเคยช่วยไปแล้วนะแล้วพอช่วยไปแล้วครั้งหนึ่งเขาก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะของจริงปะเนี่ย
อันนี้เคยช่วยไปแล้วด้วยในผ่าน DM
เคยใน DM ใช่เคยช่วยไปแล้วบางทีมันเล็กๆน้อยๆแบบช่วยซื้อช่วยอุดหนุนขนมอะไรเงี้ยผมก็ซื้อไม่คิดมากหรอก300 500อะไรก็ซื้อช่วยเขาแต่ว่าเหมือนพอเขาเห็นเราให้เขาก็มาขอเรื่อยๆมาขออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเลยไปตามอ่านดูบางอันก็จริงบางอันก็ไม่จริงอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้เปิดดูแล้ว
ผ่านช่องทางโซเชียลนี้เยอะแค่ไหน
หลังๆวันนี้ผมไม่ค่อยได้ดูแต่ก็มีเห็นบ้างบางทีเรามันเป็นแค่ข้อความแบบเหมือนมันแค่หน้าปกอะยังไม่ได้จิ้มเข้าไปอะไรเงี้ยผมก็แบบเอ๊ะจิ้มดีไหม <laughs> จิ้มดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าของจริงก็เยอะมิจฉาชีพก็เยอะจะไม่ช่วยคนที่มาขอตังค์จะช่วยคนที่ทำมาหากินอย่างนั้นนะเราช่วยได้จะช่วยลงอันนี้ช่วยแบบแนะนำเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยช่วยได้หรือว่าแบบเวลาเขามันจะมีอีกแบบนึงคือแบบบริจาคเลือดหมาหายอะไรเงี้ยถ้าใครส่งมาผมจะช่วยตลอดเพราะผมถือว่าแค่ลง
แล้ว
story มันไม่ได้ลำบากอะไรกับผมเลยผมเอานิ้วกระดิก 3-4 ทีมันก็เสร็จแล้วอ่ะเข้าใจไหมแต่หมาเขาหายเขาต้องเดินตามหาเป็นชั่วโมง
ที่จริงเรากรองยังไงครับพี่ไบร์ทกรองยังไงครับบางคนแบบว่ามาปั่นเราเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เราเข้าใจ อะไรนะครับ อ๋อผมก็จิ้มเข้าไปดูบ้างถ้ามันได้จิ้มเข้าไปแล้วนะแล้วก็อ่านดูแหละถ้ามันก็เซนส์ล้วนๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกอะไรจริงไม่จริงแต่ว่าก็อย่างที่บอกจะพยายามช่วยคนที่ทำมาหากินอ่ะไม่ใช่มาขอตังค์เฉยๆอะไรเงี้ย
คิดไหมการที่เราทำกุศลแบบเนี้ยเอ้ยโดยที่ไม่คิดอะไรมันทำให้เราแบบ หนุนความแบบปังของเราขึ้น
โอ้ไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกเพราะตอนเราทำเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนอย่างล่าสุดกินข้าวบ้านที่บอยผมก็ไม่ได้ขับรถไปเพราะน้ำท่วมแถวบ้านใช่ไหมผมเลยนั่งแท็กซี่ไปแล้วก็แบบมันก็ได้นั่งคุยกับพี่คนขับแบบความสุขของผมเหมือนกันนะเพราะเขาก็ประสบการณ์ที่เขาเจอมาทั้งชีวิตมันก็ไม่เหมือนผมผมก็จะชอบคุยอะไรไปเรื่อยกับเขาแล้วก็พอคุยสนุกแบบถึงที่ผมก็จะให้เขาเพิ่มให้แบบให้เยอะเลยแหละอะไรเงี้ยขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับถือเป็นค่าประสบการณ์
ก็คือชอบคุยกับชอบคุยชอบค้นหาทุกคน
ชอบคุยกับคนแปลกหน้าคุยไปเรื่อยอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะอะไรเงี้ยแต่มันก็ดีนะเพราะผมก็ได้รู้แบบว้าวๆหลายเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ย
อันนี้
มีคนทักว่าแบบว่าเป็นสามีแห่งชาติด้วยรู้สึกไงบ้าง
อุ้ย ผมเนี่ยนะสามีแห่งชาติ อ๋อก็
เราเป็นสามีแบบไหน
ไม่อยากจะเชื่อ
เราเป็นสามีแบบไหนครับ
<laughs> ไม่รู้ไปถามสามีแบบไหนนะจะเป็นสามีแบบกะเลวกะล่านิดนึง <laughs> ก็ดีก็ขอบคุณครับที่มองอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกภูมิใจแหละไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ขอบคุณที่ชื่นชอบกันครับผม